เทคนิคการทำคอนเทนต์ให้แฟนเพจมามีส่วนร่วมเยอะๆนะคะ วันนี้มนจะมาแชร์ประเด็นนี้ที่เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆสำหรับหลายๆคนในตอนนี้เลยค่ะ มนเชื่อว่าหลายๆคนนะคะมีปัญหานี้แน่นอนนั่นก็คือยอดไลค์ก็น้อยเหลือเกิน การมีส่วนร่วมต่างๆ คือไม่ต้องพูดถึงเรื่องแชร์หรือคอมเมนต์คือต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก หลายๆคนมีปัญหานี้นะคะ คือมนต้องอธิบายแบบนี้ก่อน เดี๋ยวมนขอพูดถึงสาเหตุของมัน เราจะได้เข้าใจระบบการทำงานของ Facebook ก่อน แล้วเดี๋ยวมนจะบอกเทคนิคตอนท้ายนะคะ ก็คือต้องบอกว่าทุกวันนี้ค่ะ หลายๆคนจะเข้าใจว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ Facebook แบบปิดกั้นมากเลย การเข้าถึงน้อยมาก อันนี้เป็นเรื่องจริงไหม ต้องบอกว่าเป็นเรื่องจริง เพราะว่ามีคนเข้ามาใช้ Facebook เยอะขึ้น เขาก็จะมีการกรองคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเท่านั้นเพื่อแบบไปส่งต่อให้คนเห็นเยอะๆ คือต้องบอกอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราโพสอะไรอ่ะ คนก็ไลค์เยอะมากนึกออกปะสมมุติแบบอย่างของมนเมื่อก่อนนะโพสแบบไม่ได้มีอะไรเลยทุกคน โพสเฉยๆ โพสขายของตรงๆ ยอดไลค์เป็นร้อย ทุกวันนี้ตั้งใจทำคอนเทนต์มากๆ บางทียอดไลค์แค่แบบ10ไลค์12ไลค์ อันนี้เรื่องจริง คือแบบว่ายอดไลค์มันตกจริงๆ ที่ยอดไลค์มันตกเพราะว่าการเข้าถึงอ่ะมันน้อยลงแบบมากๆ เมื่อก่อนโพสธรรมดาเข้าถึงคนเยอะมาก เดี๋ยวนี้ยอดคนตามมนนะคะ 60,000 กว่า แต่ยอดการเข้าถึงคือโคตรน้อย เข้าถึงแค่แบบหลักพันหลักร้อยคือน้อยมากๆ ซึ่งวิธีแก้ของปัญหานี้คือ Facebook เขาอยากให้เราอ่ะยิงแอดโฆษณา อันนี้คือความจริงหนึ่งอย่างนะคะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่ Facebook เขาต้องการคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือการที่เขามีการปิดกั้นพวกคอนเทนต์ต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นการคัดคอนเทนต์คุณภาพ แล้วเขาจะเลือกเฉพาะคอนเทนต์ที่คุณภาพดี แล้วไปส่งต่อให้คนเห็นเยอะๆ แต่ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์คุณไม่ได้มีคุณภาพ คนไม่ไลค์ไม่แชร์ไม่อะไรเงี้ย Facebook ก็จะค่อยๆปิดกั้น เขาก็จะไม่นำส่งไปหาคนอื่น เพราะเขาคิดว่าคอนเทนต์เนี้ยไม่มีคุณภาพ ดังนั้นวันนี้เราจะต้องตั้งใจทำคอนเทนต์ให้แบบมีคนมามีส่วนร่วมกับคอนเทนต์เราเยอะๆ ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์เรามีคนกดไลค์เยอะ ยิ่งคนกดแชร์เยอะ หรือมีคนมาคอมเมนต์ Facebook จะคิดว่าเฮ้ยคอนเทนต์เนี้ยดี พอแบบว่าเขาคิดว่าคอนเทนต์นี้ดี เขาก็จะยิ่งนำส่งเยอะขึ้น การมีส่วนร่วมของโพสต์นั้นก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปอีก วันนี้มนก็เลยจะเอาเทคนิคการทำคอนเทนต์ให้แฟนเพจมามีส่วนร่วมเยอะๆ มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันถึงเทคนิคนี้เลยค่ะ เทคนิคข้อที่1นั่นก็คือทุกครั้งก่อนที่คุณจะทำคอนเทนต์ คุณจะต้องคิดเลยว่าคุณต้องการ ให้แฟนเพจมามีส่วนร่วมอะไรกับโพสต์นี้ของคุณ เช่น อยากให้เขากดไลค์ กดหัวใจให้ คอมเมนต์ให้ แท็กแฟน กดแชร์ อะไรแบบนี้ค่ะ คือคุณจะต้องคิดไว้ก่อนเลยว่า คุณอยากให้แฟนเพจมามีส่วนร่วมอะไรกับโพสต์นี้ของคุณ ซึ่งมนบอกง่ายๆว่าคุณควรจะเลือกเพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น เพราะว่าคือต้องบอกว่ามนเข้าใจทุกคนนะ หลายๆคนก็โลภแบบว่าคือคุณมนคะอยากให้เขากดไลค์ด้วยอยากให้เขากดแชร์ด้วยแล้วเขาก็อยากให้เขาคอมเมนต์ด้วยแล้วก็อยากให้เขาแท็กเพื่อนด้วย คือคุณลองจินตนาการว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนเพจของเพจตัวเองอะเวลาที่คุณเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งอะถ้าคุณจะแชร์คุณก็แค่แชร์อย่างเดียวคุณอาจจะไม่ได้กดไลค์นึกออกปะหรือถ้าคุณจะแท็กแฟนคุณก็แค่แท็กแฟนอย่างเดียวคุณจะไม่กดแชร์ด้วยนึกออกไหมคะอันนี้คือพฤติกรรมของลูกค้าเราดังนั้นคุณจะต้องคิดมาเลยว่าคุณอยากจะให้ลูกค้าทำอะไรคิดมาเลยหนึ่งอย่างย้ำว่า1อย่างเท่านั้นและขอเสริมอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากให้ลูกค้ามาคอมเมนต์ซึ่งเวลาที่คุณอยากจะให้เขาคอมเมนต์ตรงเนี้ยคุณจะต้องให้เขาคอมเมนต์ในสิ่งที่มันไม่ยากเกินไปคุณนึกออกปะสมมุติยกตัวอย่างเช่นอย่างโพสต์นี้มนอยากให้ลูกค้าช่วยคอมเมนต์เลือกลายของคอลเลกชันต่อไปคือมนก็ไม่ได้บอกให้เขาพิมพ์มานะว่าสีขาวสีดำหรือสีทองหรืออะไรเงี้ยมนใส่เลขไปเลยว่าเลขที่1เลขที่2เลขที่3เลขที่4ลูกค้าคะลูกค้าชอบลายที่1 2 3หรือ4คะช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยค่ะคือเราจะต้องให้เขาทำในสิ่งที่มันง่ายที่สุดคุณอย่าให้เขาต้องทำในสิ่งที่มันต้องคิดเยอะเกินไปอ่ะพอเวลาที่แบบมีคนให้คุณคิดเยอะๆคุณอยากคิดไหมคุณไม่อยากคิดพอคุณไม่อยากคิดคุณก็จะไม่คอมเมนต์นึกออกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณสนิทกับลูกค้ามากพอค่ะเดี๋ยวก็จะมีคนที่เขาอยากคอมเมนต์เขาจะคอมเมนต์เองเขาจะอธิบายเขาจะบรรยายของเขาเอง แต่สำหรับลูกค้าบางคนที่เราไม่ได้สนิทมากอะค่ะเขาไม่อยากคิดเยอะเขาไม่อยากใช้พลังงานสมองเยอะๆดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้เขาคอมเมนต์คุณจะต้องมี choice ง่ายๆให้เขาคอมเมนต์นึกออกไหมคะอันนี้ก็คือเทคนิคข้อที่1นะคะ เทคนิคข้อที่2นั่นก็คือคุณอยากให้ลูกค้าหรือแฟนเพจคุณทำอะไรคุณจะต้องบอกเขาอย่าคาดหวังว่าเขาจะคิดเองรู้เองแล้วก็จะคอมเมนต์เองทำเองไม่มีทางนะคะคุณต้องการให้เขาทำอะไรคุณจะต้องบอกยกตัวอย่างเช่นเคสเดิมเลยนะคะอย่างโพสต์นี้นะถ้ามนเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่เป็นแบบว่าโพสต์แค่รูปเดิมเลยนะโพสต์รูปเดิมเลยแต่มนโพสต์แค่ว่า new collection คือลูกค้าก็จะรับรู้อ๋อโอเคคอลเลกชันใหม่น่าจะเป็นลายคอลเลกชันใหม่น่าจะมีสีลายอะไรประมาณนี้เขาก็จะไม่มีการคอมเมนต์โหวตว่าคุณมนชอบลายนี้นะชอบลายนี้นะจะไม่มีการโหวตแบบนั้นเกิดขึ้นเด็ดขาด แต่พอมนเปลี่ยนคอนเทนต์มนใช้คอนเทนต์ว่าอ่ะคุณลูกค้าคะแฟนเพจคะช่วยมนโหวตเลือกลายผ้าของคอลเลกชันใหม่หน่อยค่ะ คุณลูกค้าชอบลายไหนคะ ลายที่ 1 2 3 4 ช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะ คืออันเนี้ยคือบอกเลยว่าให้เขาช่วยโหวตแล้วคอมเมนต์มา นึกออกไหมชอบลายไหน 1 2 3 4 คือคุณต้องการอะไร คุณจะต้องบอกเขา อย่าคาดหวังว่าเขาจะคิดเอง อ๋อ เดี๋ยวเขาน่าจะเข้าใจ แล้วเขาก็น่าจะคอมเมนต์เอง คือไม่นะคะ ไม่มีทางนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง คือคุณอยากได้อะไร คุณจะต้องบอกให้เขาทำค่ะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง เช่น อันนี้นะคะ ซึ่งอย่างโพสต์เนี้ยมนก็บอกชัดเจนเลยว่า โอเค เป็นโพสต์ที่เกี่ยวกับ9ท่าโพสซึ่งมนเคยทำโพสต์คล้ายๆประมาณนี้ เมื่อคอลเลกชันก่อนหน้า แต่สิ่งที่มนไม่ได้บอกเขาคืออะไรรู้ปะคือมนไม่ได้ใส่แฮชแท็กว่าแชร์แล้วแท็กแฟน ปรากฏว่าโพสต์นั้นมนซื้อมนโพสต์และซื้อ ad โฆษณาทั้ง2โพสต์แต่จำนวนยอดแชร์และยอดการแท็กแฟนน้อยแบบแตกต่างกันเยอะมาก คือเพียงแค่ไม่ได้บอกเขา เขาก็ไม่ทำ อันนี้เรื่องจริง คือถามว่ามีคนแชร์ไหม ก็มีคนแชร์ แต่มันไม่เยอะเท่าเมื่อเทียบกับการที่เราใช้เงินยิง ad โฆษณา และให้มันเข้าถึงคนเท่ากัน อันนี้เรื่องจริง คือเราต้องการอะไร เราต้องบอกเขา ขนาดอันนี้เป็นคอนเทนต์แบบเป็น value content เพื่อดึงฐานลูกค้าใหม่ ไม่มีการขายของใดๆเลย คุณยังต้องบอกเขาขนาดเนี้ย ถ้าคุณไม่บอก แล้วยิ่งถ้าเป็นโพสต์ขายแล้วคุณไม่มีการบอกให้เขา take action ใดๆ อย่าคาดหวังว่ามันจะเกิดการ take action อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะ มน test มาหลากหลายคอนเทนต์แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่มนแบบกล้าฟันธงเลยว่าถ้าคุณไม่บอกให้เขาทำ เขาก็จะไม่ทำนะคะ และมนมี trick เสริมเล็กๆ ทิ้งท้ายกับทุกคนอีกนิดนึงนะคะ ทุกครั้งที่เวลามนทำคอนเทนต์แล้วมนต้องการให้มีคนมามีส่วนร่วมเยอะๆแบบนี้ค่ะ มนจะแชร์มาที่ Facebook ส่วนตัวด้วย เพื่อให้เพื่อนมนคนที่รู้จักมนเขาเข้ามามีส่วนร่วมก่อน เช่นสมมติมนอยากให้คนโหวตให้คนคอมเมนต์ เวลาที่มนแชร์มาที่ Facebook ส่วนตัวค่ะ เพื่อนเพื่อนมนเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์ก่อน มันเป็นเหมือนคอมเมนต์หน้าม้าทุกคนนึกออกปะ พอเพื่อนๆเราคอมเมนต์ปุ๊บอะเฮ้ยคนที่เป็นฐานลูกค้าเราเป็นแฟนเพจเรา เขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักเรามาก เขาอาจจะยังไม่ค่อยกล้าคอมเมนต์ แต่เมื่อเขาเห็นว่าเฮ้ยมีคนคอมเมนต์นะ มีคนโหวตนะ เขาก็จะกล้าโหวตกล้าแชร์มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็น trick น้อยๆ ที่มนจะบอกว่ามันโคตรสำคัญเลย อยากให้ทุกคนลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ มนเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทุกคนทำตามที่มนบอกมาทั้งหมดนี้นะคะ คอนเทนต์ของคุณจะมีการมีส่วนร่วมที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย